ครับทุกท่านพวกผมชาญนะครับ อ่ะวันนี้มาแบ่งปันทุกท่านไม่ทำคลิปยาวมานานพอสมควรครับ สมัครก็เลยทำคลิปสั้น นะครับยุคนี้คนไม่ชอบอะไรยาวๆชอบอะไรสั้นๆแต่วันนี้ผมมาเพราะว่าหลายคำถาม หลายอะไรหลายส่วนครับ คนมาถามผมว่าแลกเปลี่ยน ปลดหนี้ได้ไหมอะไรทั้งหลายทั้งปวงมีเงินนั้นเงินนี้ได้ไหมทั้งหลายทั้งปวง วันนี้คุณตามผม คุณ จะไม่ถูกหลอก นะครับ จะไม่ถูกหลอกเพราะ คลิปที่ผมทำมาทั้งหลายทั้งปวงนะผมอธิบายให้คุณแล้วว่า เป็นงั้นอย่างนี้ไม่ใช่ว่ารวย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 อย่างเดียวผมไม่ได้บอกว่าทุกอย่างต้องอยู่บนความจริงเท่านั้น แม้แต่ฟังผม ฟังหูไว้หู ผมไม่ใช่พระเจ้า ที่จะรู้วันพรุ่งนี้ได้ แม้แต่ชีวิตผมวันพรุ่งนี้ผมก็ยังไม่การันตีว่าผมจะมีชีวิตอยู่ ไหมไม่มีใครรู้เช่นคุณต้องอยู่บนความจริงช่วงนี้มีสงครามมีนั่นมีนี่หลายคนก็มาปั่นโอ้ยรวยจากการแลกเปลี่ยน ผมบอกเลยว่า คุณต้องอยู่บนความจริง นี่นะครับ หลายคนที่ ทักมาหาผมแล้วซื้อไป เปิดอ่าน ก็จะรู้ว่า มันทำเงินหรือไม่ทำเงิน มันได้หรือมันเสียอันนี้5-6 ปีนะครับ11 สกุลเงินคุณจะรู้ทั้งหมดว่าภาพรวมมันเป็นไงผมเรียกมันว่าเป็นคัมภีร์ ในการที่หาเงินจากการแลกเปลี่ยนคุณจะไม่ถูกหลอกนะครับ ดีกว่าคุณไปเสียเงินเป็นแสนๆลูกศิษย์ผมไปเสียเงินเป็นแสนๆครับไปเรียนแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศเนี่ย คอร์สหนึ่ง6 หลักนะครับ แต่สุดท้ายก็ ไม่รู้นะอันนี้ไม่ขอเล่าก็แล้วกันนะครับนี่คุณหลักร้อยเองมาซื้อไปซะ ไปเที่ยวไปกินไปอะไร หมดเยอะอันนี้หลักร้อย หาเงินให้คุณนะครับ หลายคนบอกว่า แลกเปลี่ยนมันจะรวยอะไรผมบอกเลยว่า ขึ้นอยู่กับลัง และมันเป็นอีกช่องทางในการหาเงินนะครับอย่าลืมนะครับซื้อไปเลยถ้าใครต้องการอยากจะรู้ดีกว่าคุณไปถูกหลอกนะครับ โอเค แลกเปลี่ยนจริงหรือ fake นะครับ วันนี้ผมจะอธิบายให้คุณ ให้ชัดเจน ให้เข้าใจ ไม่งั้นคุณจะถูกใครหลอกก็แล้ว นะครับ ฟังผมเหมือนกัน หูไว้หูอย่าเชื่อทั้งหมด นะครับ คนน่ะถูกหลอกมีไม่กี่อย่างหล่อรวย คุณจำไว้ดีนะครับ เวลาจะหลอกเอาเงินคนไม่ใช่ยากแต่งตัวให้ ดูหล่อไปทำจมูกให้รวยหน้าตาดีๆนั่นเลยผมเองต้องบอกก่อนนะว่าเด็กเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนะครับ ผมได้มา อะไรทางผมใครไม่ต้องไป นั่งเทียนบอกว่าผมมาทำอะไรผมเลี้ยงวัวนะครับ ทำเกษตรถ้าใครตาม Facebook ผมเนี่ยไปตัดข้าวโพดตัดหญ้าอะไรให้วัวนะครับไม่ได้มีแบบโอ้รอเราขับลัมโบไม่มีนะครับ โอเค คุณต้องเข้าใจโครงสร้างของการแลกเปลี่ยน นะครับ ไม่ใช่หวยนะครับ คุณฟังให้ดีครับไม่ใช่หวยนะครับที่พันเลขออกหนึ่งเลขนะครับทุกอย่างมีโครงสร้าง ฉะนั้นโครงสร้างของมันก็คือมีกนง.นั่นคือธนาคารแห่งประเทศไทย อยู่ข้างบนสุดกนง.ปรับค่าเงินถ้าเงินเฟ้อเยอะ ก็ขึ้นดอกเบี้ย เหมือนกับเฟดนะครับแล้วคนที่อยู่ใต้กนง.คือธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายทั้งปวง แบงค์ที่คุณใช้นั่นแหละมันอยู่ใต้กนง.ทั้งหมดเลย แล้ว ใครเป็นคนปรับแลกเปลี่ยนนั่นก็คือห้องค่า อ่ะเดี๋ยวผมจะอธิบายให้คุณให้เห็นชัดเจนครับ นี่กนง.ใช่ป่ะเงินเฟ้อมาก็ปรับ เงินเฟ้อสูงอย่างเนี้ยที่ผ่านมาปรับขึ้น2 บาทกว่าละ ไอ้พวกที่กู้เยอะๆ ก็จะเจอละดอกเบี้ยลอยตัวกู้บ้านกู้อะไรขึ้น ถ้าเงินฝากขึ้นเงินกู้จะไม่ขึ้นเหรอขึ้นแน่นอน นะครับกนง.ธนาคารพาณิชย์ ธนาคารพาณิชย์ก็จะมีห้องค่า นะครับ ห้องค่า ซึ่งอันนี้แหละคือ keyword สำคัญนะครับ ที่จะ ขึ้นหรือลง จากการแลกเปลี่ยนเมื่อปี 40 มีคนที่ร่ำรวยจาก ไอเนี้ย รู้จากไอ้ข้างบนก่อน ที่เงินบาทมันพุ่งขึ้นไป52จาก25คือดูทบครึ่งเลย อันนี้ นี่รวยของจริงมี25เป็น52เพิ่มไม่เท่าหนึ่งเพราะรู้ไอ้นี่ นะครับไม่ขอเอ่ยนาม นะครับเช่น ห้องค่านี่จะเป็นคนที่เป็น key man เลยของธนาคารพาณิชย์ทั้งปวง มันจะกำหนด เงินขึ้นหรือเงินลงขึ้นอยู่กับ demand แล้วก็ supply ของมีน้อยมันก็แพงของมีมากมันก็ถูกผมยกอย่างให้เห็นช่วงนี้ผักชี ปกติซื้อ มัดหนึ่งผมอยู่บ้านนอกเนี่ย5 บาทนี้ซื้อ10 บาทแพงขึ้นมาอีกเท่าหนึ่ง แพงขึ้นมาอีกเป็น 100% นะครับซึ่งห้องค่าเนี่ย ควบคุมทั้งหมด แล้ว ที่คุณไปแลกเงินทั้งร้านแลกเงิน แต่ร้านใหญ่ๆในกรุงเทพผมไม่รู้ยังไงนะแต่ถ้าร้านแฟรนไชส์อย่างที่ผมรู้จักเนี่ย มันจะขึ้นอยู่กับธนาคารครับร้านแลกเงินเนี่ย ที่คุณเห็นเปิดเนี่ย มันจะขึ้นกับธนาคารคือ พวกนี้ก็จะมีเส้นสายภายในที่ไปดีลกันกับธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยอย่างคุณไปซื้อขายในธนาคารเนี่ยอย่างสมมติว่าดอลลาร์ มันประมาณ มันขายแบงก์มันขายที่31เนี่ย มารับซื้อคุณ ประมาณสัก30เนี่ยมันจะห่างบาทนึง แต่ถ้าเป็นร้านแลกเงินไปดีลกันเนี่ย จะได้ประมาณ อันนี้ผมสมมุตินะมันจะได้เรทดีกว่าเพราะว่ามันเอาไปขายเยอะเลย อาจจะเป็น3บาท30บาทครึ่งหรือว่า ถึงเนี่ย30บาท80สตางค์ เนี่ยร้านแลกเงิน ก็จะดีลกับธนาคารพาณิชย์ทั้งหลายทั้งปวง อันนี้คือความจริงที่คุณต้องรู้ มันดีลกัน นะครับดีลกับธนาคารนะครับ เช่นห้องค่า จะควบคุมการ เข้าออกของเงิน โดยดูจาก demand แล้วก็ supply คุณไม่ต้องคิดอะไรมากคิดถึงผักชี ยกอย่าง USD นะครับ ถ้ามันมีเยอะ เงินบาทมันก็ แข็ง นะครับ ถ้ามันมีน้อยเงินบาทมันก็อ่อนจำแค่นี้ ไม่ต้องไปจำอะไรให้ปวดหัวเยอะ ของมีน้อยมันก็แพงของมีมากมันก็ถูกเงินก็เหมือนกันมันไหลเข้าไหลออก เมื่อไหร่ที่ เจ้าเฟดเล่นเกมอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ผ่านมา ขึ้นดอก bond yield อะไรหลายพวง เฟดมันมีอาวุธคือดอกเบี้ยไง ไหนๆก็อธิบาย เวลามัน ปรับดอกเบี้ยเงินก็จะไหลไปสู่ประเทศมัน เช่นประเทศไหนที่โครงสร้างไม่แข็งแรงหรือว่า กู้เงินเข้ามาเยอะๆนั่นนี่นี่นี่หรือว่าให้นักลงทุนเข้ามาในประเทศเยอะๆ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 หวังกับการท่องเที่ยวหรือว่าจากนักลงทุนต่างประเทศถึงเวลาเงินกลับปุ๊บ ค่าเงินอ่อนเลยนะ อ่อนยบเย็บเย็บเย็บอย่างสมมติ USD มัน 34เนี่ย พอเงินมาไหลกลับ ของมีน้อยมันก็แพงเป็น38พวกที่นำเข้า ปกติกูนำเข้า34มัน38เสีย4บาท มันก็แพงขึ้นอย่างน้ำมันเนี่ยมันก็แพงขึ้น นะครับเช่น ประเทศเราควรต้องเป็นประเทศที่ส่งเสริมคนในประเทศให้ส่งออกเยอะๆเยอะๆเยอะๆเพื่อนำเงินเข้ามาพอมีปัญหาอะไรปุ๊บ มันก็ มีเงินอยู่นั้นมากเพียงพอ นะครับ เดี๋ยวอ่ะ วันนี้ผมยกตัวอย่าง สมมุติวันนี้มีคนมาบอกคุณว่ามีเงินสัก 6,000 เนี่ย มันตีเป็นล้านได้ ไม่รู้ตีไงเขาบอกว่าเดือนหนึ่ง10% เหรียญ20 เหรียญ ปีหนึ่งหมุนปลดหนี้ได้ คุณยกผมไปนี่ผมยกตัวอย่างให้คุณนะครับนี่สมมุติขึ้นมานะครับ สมมุติวันนี้คุณไปซื้อเงินนิวซีแลนด์นะครับ คุณมีเงินอยู่ 6,000 ผมให้20นะมันคิดง่ายดิ 6,000 ได้300 เหรียญ นี่ 6,000 คุณไปแลกละได้ 3,000 เหรียญนิวซีแลนด์นะครับ คุณมาดูนะครับถ้าผมสมมุติว่า <coughs> เดือนหนึ่ง กำไร2 เหรียญ จะทบ เดือนหนึ่ง2 เหรียญนะฮะ นี่คือสมมุตินะครับสมมุติเพื่อจะให้คุณได้เห็นภาพ เดือนแรก2 เหรียญ จาก300 2 เหรียญได้มา6 เหรียญ ก็เป็น306 306ได้อีก2 เหรียญเดือนที่2มาเป็นอีก 6.12 เหรียญ จาก306บวกอีก 6.12 เป็น312นะครับเดี๋ยวนี้ได้มา2 เหรียญเป็น 6.24 6.24 บวก 3.12 เดือนที่3เป็น 318.36 นะครับได้มาอีก2 เหรียญ กำไร 6.36 นะครับคุณดูนะครับ318บวก 6.36 นี่เดือนที่4แล้วนะ ก็เป็น 324.72 ได้มาอีก2 เหรียญ 6.49 6.49 บวก 3.24 เป็น 331 นะครับ ได้มาอีก2 เหรียญเป็น 6.62 นะครับ นี่เดือนที่6ละ สรุปคือ6 เดือน ได้มาอยู่ 331 บวกกับ 6.62 337.83 เท่ากับว่า ได้กำไรมาอยู่37 เหรียญตีสัก 37.83 เหรียญ แล้วคุณไปขาย ก็ได้อยู่ประมาณ 6,756 เท่ากับว่าคุณได้กำไรมาอยู่700 กว่าบาทเอง นี่2 เหรียญนะครับ2 เหรียญแต่ในความเป็นจริง <laughs> ไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ2 เหรียญคือ 2% นะ ในความเป็นจริงไม่ได้เป็นแบบนี้ ในความเป็นจริงคุณต้องดูเล่มนี้ เท่านี้คุณมีเล่มนี้คุณก็จะรู้ว่ามันคืออะไร มันได้กี่เหรียญหรือเปล่าเพราะทุกอย่างกนง.ควบคุมห้องค่าควบคุม มันมีคนได้คนเสียไง บาทแข็ง คนที่นำเข้า ก็จะได้เปรียบ คุณฟังให้ดีนะครับ บาทแข็งคนที่นำเข้า ก็จะได้เปรียบ เพราะถูกไงซื้อของได้ถูก บาทอ่อน คนที่ส่งออกก็จะได้เปรียบ มันมีคนได้คนเสียเช่นกนง.เขาเรียกว่า หรือ คุณไงกงคือเรื่องเวท หรือธนาคารพาณิชย์ก็ต้องควบคุม ตาม demand แล้วก็ supply ไม่ได้เวอร์เกินไปนะครับทุกอย่างมีได้มีเสีย ไม่ใช่ว่าโอ้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่มีครับ อันนี้โชว์เห็นความจริง อันนี้เป็นเดือนกันยาที่ผ่านมา ใครที่ซื้อผมไป นี่คือเดือนกันยาที่ผ่านมา กันยาที่ผ่านมา อันนี้เรื่องจริงเลยนะ เนี่ยคุณดูหัวนี่นะ วันที่1เนี่ย คุณซื้อที่21 บาท เงินนิวซีแลนด์นะครับ วันที่1ไปซื้อเลย1 2 3วันที่2ลงเลยนะ ลงมา5 บาท 5 สตางค์10 สตางค์ลงมา ลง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 นะครับลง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  คุณรู้เปล่าว่า กว่าคุณจะได้ตังค์35 สตางค์ วันที่21ก่อนนะครับ เนี่ย ถ้าใครดูผมนะครับ คุณซื้อไป ฟังไว้นะคนที่ซื้อไป ดูให้เป็นดูให้ออก คุณจะได้ตังค์ก็เมื่อวันที่21นี่ครับ35 สตางค์ เหรียญหนึ่งนะ เนี่ยลงทุน21 บาทเนี่ยได้35 ตังค์ ถ้าคุณจะขายคุณได้35 ตังค์ แต่ครั้งต่อไปคุณต้องดูจังหวะละ แต่ถ้าคุณไม่ขายคุณยืนหยัดนะครับ วันที่ มันขึ้นพีคมา ปลายเดือนนะครับ เอาปลายเดือนนะครับวันที่30 21.80 ได้อยู่80 สตางค์ เท่ากับเดือนนี้ คุณได้อยู่80 สตางค์80 สตางค์นะครับ ยังไม่ถึงบาท นะครับ ยังไม่ถึงบาท คุณมาดูนะครับ ถ้าวันนี้คุณลงทุนประมาณ สมมุติ100 เหรียญมันเท่าไหร่ ผมจะให้คุณได้เห็นภาพเนาะ อันนี้เอาเรื่องจริงด้วย มันได้กี่เหรียญ คิดให้คุณดูนะครับ21นะครับนิวซีแลนด์500 เหรียญ ก็ 2,001 นะครับ คูณ80 สตางค์ 0.80 คุณเอาเครื่องคิดเลขคุณ ผมคูณให้ดูนะครับ เอ้ยไม่ใช่ผมคิดผิดเดี๋ยว100 เหรียญ 2,001 คิดผิด เดี๋ยว ทำนานก็ คุณซื้อ100 เหรียญนะครับ21 เหรียญละ21 100 เหรียญก็ 2,001 นะครับ80 สตางค์ มาดูนะครับ คุณ100ตั้ง คูณ100ตั้งนะคูณด้วย 0.8 80 บาทนะครับเท่ากับว่าเงินคุณ 2,001 ก็ 2,190 นี่คือความจริง โอเคไหมครับ เดี๋ยวอธิบายใหม่100 เหรียญ เหรียญละ21 2,001 กำไร 0.8 100คูณ 0.8 80 สตางค์บวก2 1 2,190 80 2,100บวก80 2,001ไป 2,180เบอร์ละ80 สตางค์ เท่ากับว่า เดี๋ยวนี้ได้กี่เหรียญ80เนี่ย21เท่ากับได้เก็บ4เหรียญ เดี๋ยวนี้4เหรียญนะครับ นี่คือความจริง นี่80เก็บ4เหรียญนะครับ มัน21มันความจริงมันก็3เหรียญกว่าๆ อันนี้ถือว่าเยอะนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องขึ้นอยู่กับจังหวะของคุณด้วย ถ้าคุณอดทนเพราะว่าเงินบางทีมันก็วิ่งขึ้นวิ่งลงวิ่งขึ้นวิ่งลงมันจับจังหวะก็มีจังหวะของมันนะครับ อันนี้ถือว่าเยอะมากพอสมควรครับ4เหรียญ นะครับ ก็ฝากไว้วันนี้ผมมาแบ่งปันให้คุณเห็นภาพเรื่องจริงๆนะครับอย่าให้ใครมาหลอกนะครับใครตามผมไม่ต้องเชื่อผม ขอเชื่อบนหลักการและความจริงทุกอย่างมี เขาเรียกว่าทุกอย่างมีหลักการมีเกณฑ์การที่เขาจะขึ้น บาทขึ้นลงขึ้นลงมีเหตุและก็มีผล แต่สิ่งที่ผมนำเสนอคือการคาดการณ์และการคาดคะเนนะครับ อย่าลืมถ้าอยากรู้ซื้อไปหลักร้อยไม่ต้องเสียดายเงินนะครับโอเคพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับ